สวัสดีค่ะ กาญจนา 789 Channel วันนี้ชวนเพื่อนๆชมคลิปวิดีโอกันนะคะ เริ่มจากนะคะ ต้นใบเตยหอมนะคะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมารับชมต้นใบเตยหอมอันเขียวขจีนะคะ ซึ่งได้ปลูกไว้นะคะ ภายในห้างปอโต้เดอภูเก็ตนี้นะคะ คลิปนี้จะสร้างความนะคะเพลิดเพลิน เป็นอาหารตาอาหารใจนะคะบำรุงสมองนะคะ แล้วก็ใบเตยหอมนี้นะคะ เราสามารถนำมาต้มนะคะนำใบมาต้มนะคะในน้ำแล้วก็นำมาไว้เป็นเครื่องดื่มนะคะ ไว้รับประทานแก้โรคนะคะ ไว้รับประทานช่วยในการเป็นโรคความดันโลหิตสูงนะคะ แล้วก็โรคเบาหวานนะคะ วันนี้นะคะแอดการจะพาเพื่อนๆมาชม บรรยากาศภายในห้างปอโต้เดอภูเก็ตนะ ซึ่งมีใบเตยหอมนะคะ ปลูกไว้มากมาย ปลูกเอาไว้ให้ลูกค้าได้รับชมนะคะ สวยงามนะคะเพื่อนๆใบเตยหอม สดเขียวขจีค่ะ เป็นต้นไม้ที่ใช้ใบนะคะ เป็นต้นไม้ที่ใช้ใบ มาต้มนะคะ ในน้ำไว้ดื่มแก้ร้อนในกระหายน้ำนะคะ ใบเตยหอมนะคะ ต้นใบเตยหอมสวยงามนะคะ ซึ่งปลูกนะคะ ภายในห้างพอเตอร์เดอะภูเก็ตนะคะ สวยงามเพื่อนๆนี่คือใบเตยหอม ใบเตยหอมสวยงามสวยงามค่ะก็เพื่อนๆสามารถรับชมนะคะ ใบเตยหอมสดๆนะคะ สวยงามมาก ซึ่งเรานะคะจะเป็นการนำภาพนะคะที่สวยๆแล้วก็มีต้นไม้เขียวๆ นี่คือเป็นสถานที่พักผ่อนนะคะ ภายในห้างปอโต้เดภูเก็ตเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจนะคะ นอกจากนั้นนะคะ ก็จะมีนะคะใบเตยหอมอีกที่หนึ่งที่นี่ก็จะปลูกไว้นะคะงอกงามนะคะเพื่อนๆงดงามมากๆนะคะ ต้นโตนะคะสวยแล้วก็ใบสามารถตัดแล้วก็นำมาต้มนะคะทำเป็นเครื่องดื่ม พอต้มเสร็จเรานำใบมาหั่นนะคะ เป็นแว่นๆแล้วจากนั้นก็นำมาต้มนะคะ ให้เดือดแล้วก็จะกรองเอาแต่น้ำนะคะ ไว้ดื่ม เพื่อนๆสวยงามมากเลยนะคะ คลิปใบเตยหอม สดๆนะคะ ใบเตยหอม เขียวขจีนะคะ สดๆ สวยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆบรรยากาศใบเตยหอม ใบเตยหอมมีสรรพคุณนะคะ ช่วยในการ ทุเลานะคะ โรคหัวใจนะคะคนที่เป็นโรคหัวใจค่ะสามารถดื่มน้ำใบเตยหอมได้นะคะเป็นเครื่องดื่ม ทำให้ รู้สึกสดชื่นเวลาดื่มน้ำใบเตยหอมนะคะนำมาต้ม แก้โรคความดันโลหิตสูงโรคเบาหวาน นะคะช่วยได้มากๆเลยนะคะใบเตยหอม สวยสดงดงามนะคะ สดชื่นมองดูแล้วนะคะสดชื่นมากมายเลยนะคะเพื่อนๆคลิปใบเตยหอมนี้จะมีประโยชน์นะคะใบเตยหอมนอกจากจะ นำมาต้มนะคะใช้ต้มแล้วเราก็จะใช้ ใบ โดยการนำมาห่อไก่นะคะเขาเรียกว่า ไก่ห่อใบเตยนะคะเป็นเรื่อง ไก่ห่อใบเตย สวยงามนะคะเพื่อนๆจ้ะ นะคะก็ขอขอบคุณนะคะ ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข โชคดีนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะกาญจนา789 Channel วันนี้ชวนเพื่อนๆชมคลิปวิดีโอกันนะคะ เริ่มจากนะคะ ต้นใบเตยหอมนะคะวันนี้ก็พาเพื่อนๆมารับชมต้นใบเตยหอมอันเขียวขจีนะคะ ซึ่งได้ปลูกไว้นะคะภายในห้างปอโต้เดอภูเก็ตนี้นะคะ คลิปนี้จะสร้างความนะคะเพลิดเพลินเป็นอาหารตาอาหารใจนะคะบำรุง สมองนะคะแล้วก็ใบ เตยหอมนี้นะคะเราสามารถ นำมา ต้มนะคะนำใบมาต้มนะคะในน้ำ แล้วก็นำมา ไว้เป็นเครื่องดื่มนะคะ ไว้รับประทาน แก้โรคนะคะไว้รับประทานช่วย ในการเป็นโรคความดันโลหิตสูงนะคะแล้วก็ โรคเบาหวานนะคะ วันนี้นะคะแอดการ จะพาเพื่อนๆมาชม บรรยากาศภายในห้างปอโต้เดอภูเก็ตนะซึ่งมี ใบเตยหอมนะคะปลูกไว้มากมาย ปลูกเอาไว้ให้ ลูกค้าได้รับชมนะคะ สวยงามนะคะเพื่อนๆใบเตยหอม สดเขียวขจีค่ะ เป็นต้นไม้ที่ใช้ใบนะคะเป็นต้นไม้ที่ใช้ใบ มาต้มนะคะในน้ำ ไว้ดื่มแก้ร้อนในกระหายน้ำนะคะ ใบเตยหอมนะคะต้นใบเตยหอมสวยงามนะคะซึ่ง ปลูกนะคะภายในห้างพอเตอร์เดอะภูเก็ตนะคะสวยงามเพื่อนๆนี่คือใบเตยหอม ใบเตยหอมสวยงามสวยงาม ค่ะก็ เพื่อนๆสามารถรับชมนะคะ ใบเตยหอมสดๆนะคะสวยงามมาก ซึ่งเรานะคะจะ เป็นการนำ ภาพนะคะที่สวยๆแล้วก็มีต้นไม้เขียวๆนี่คือเป็นสถานที่พักผ่อนนะคะ ภายในห้างปอโต้เดอภูเก็ต เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจนะคะ นอกจากนั้นนะคะ ก็จะมีนะคะใบเตยหอมอีกที่หนึ่ง ที่นี่ก็จะปลูกไว้นะคะ งอกงามนะคะเพื่อนๆงดงามมากๆนะคะต้นโตนะคะสวยแล้วก็ใบสามารถ ตัดแล้วก็นำมาต้มนะคะ ทำเป็นเครื่องดื่ม พอต้มเสร็จเรานำใบมาหั่นนะคะเป็นแว่นๆแล้วจากนั้นก็ นำมาต้มนะคะให้เดือด แล้วก็จะกรองเอาแต่น้ำนะคะไว้ดื่ม เพื่อนๆสวยงามมากเลยนะคะ คลิปใบเตยหอม สดๆนะคะใบเตยหอม เขียวขจีนะคะสดๆ สวยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆบรรยากาศใบเตยหอม ใบเตยหอมมีสรรพคุณนะคะ ช่วยในการ ทุเลานะคะ โรคหัวใจนะคะคนที่เป็นโรคหัวใจค่ะสามารถดื่มน้ำใบเตยหอมได้นะคะเป็นเครื่องดื่ม ทำให้ รู้สึกสดชื่นเวลาดื่มน้ำใบเตยหอมนะคะนำมาต้ม แก้โรคความดันโลหิตสูงโรคเบาหวาน นะคะช่วยได้มากๆเลยนะคะใบเตยหอม สวยสดงดงามนะคะ สดชื่นมองดูแล้วนะคะสดชื่นมากมายเลยนะคะเพื่อน คลิปใบเตยหอมนี้จะมีประโยชน์นะคะใบเตยหอมนอกจากจะ นำมาต้มนะคะใช้ต้มแล้วเราก็จะใช้ ใบ โดยการนำมาห่อไก่นะคะเขาเรียกว่า ไก่ห่อใบเตยนะคะเพื่อน ไก่ห่อใบเตย สวยงามนะคะเพื่อนๆจ้ะ นะคะก็ขอขอบคุณนะคะ ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข โชคดีนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะสวัสดีค่ะ